สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปออีกแล้วนะคะ เที่ยวบ้านน้องๆ อี พี ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกมาแล้วจ้า อันนี้น้องเขาก็ต่อเติมปราสาทเดี๋ยวเราไปดูกันนะจ๊ะ พี่ปอไปปราสาทต่อเติมผมหน่อยครับ อันนี้อีกอันเป็นตลาดยุคโบราณครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูอันแรกก่อนละกันนะจ๊ะ เอาไปทำละครได้เลยครับ อื้อหือ ขอบคุณล่วงหน้านะจ๊ะ ไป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 ดูซิว่าน้องเขาต่อเติมอะไรบ้าง เคยมีความคิดว่าจะต่อเติม แต่คิดไปคิดมา โอ้โห ใหญ่จัดต่อเติมไม่ไหว อ่ะ มาดูน้องเขาต่อเติมดีกว่า นี่ ออกแนวแบบเกาหลีเกาหลี ถ้ามันไม่มีอะไรมันก็ดูแบบโล่ง โล่งจัดอะเนาะ พอมันมีแล้วก็เออดี เห็นไหม ความคิดสร้างสรรค์ อันนี้ต้องแนะนำดู เอ่อ ซีรีส์เกาหลีเรื่องหนึ่งอะย้อนยุคก็คือสนุกมากทุกคน เดี๋ยวไปดูชื่อก่อนจำไม่ได้เรื่องเลย อันเนี้ยที่มันจะมีหงอะไรนะ หงเพลิงหรือหงทอง เอ๊ะ ไม่ใช่ หงไฟอะไรสักอย่างนึงอะ เออ ไม่รู้เรื่องอะไรนะ จำไม่ได้แล้ว นางเอกเป็นนักฆ่าทุกคน เออ สนุกมาก อ่ะ ดูดิ น้องเขาแบบทำแบบว่า เอ้ย พี่ปอก็ดูนะว่าทำห้องไหนบ้าง เอาจริงๆนะ มันห้องมันเยอะ ถ้าเดินงงก็คืองงไปหมดอะ งงมากๆ แต่เนี่ยน้องเขาก็ทำห้องนู้นห้องนี้นะ ไปเดินดูกันเอานะทุกคน คือบอกแล้วไม่เหมาะกับการที่พี่ปอจะเดินอะไรแบบเยอะแยะมากมายแบบนี้ เออ อ่ะ นี่อันนี้ก็ชั้นหนึ่งนะ นี่อันนี้ห้องเสื้อผ้าทุกคน ห้องเสื้อผ้า เดี๋ยวไปดูชั้นบนกันเลยดีกว่า นี่ชั้นไหนไม่รู้นะ เดินจนงงอ่ะทุกคน เอาง่ายๆพี่ปอเดินจนงงอ่ะ เออ ไป ขึ้นไปชั้นบนดีกว่า เพื่อให้ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เออ คิด คิดแบบว่า เออ คิดดีอ่ะ เก่ง ตบมือ อันนี้ก็เป็นแบบ เอ้ย น่ารัก เบเบ เฮ้ย อันนี้ดูดี มีชาติตระกูลมากเลยตรงเนี้ย เฮ้ย น้องเขาทำดีนะ อ่ะ ก็ประมาณนี้เวียนหัวกันเล็กน้อยถึงปานกลางพี่ปอหมุนไงจะดูว่ามันมีอะไรบ้าง เออ น้องก็ส่งมาสอง ไอ ดี นะ ไปดู ไอ ดี ที่สองกันดีกว่านะจ๊ะ อันนี้พี่ปอจะบอกว่าเลิศมาก ดีมาก เยี่ยมมาก อ่ะ เนี่ย น้องเขาบอกว่าเป็นตลาดแบบยุคโบราณครับ เกาหลี เอาไปทำละครสั้นได้นะคะ ขอบคุณล่วงหน้านะจ๊ะ พี่ปอจำชื่อน้องไม่ได้ น้องพูดชื่ออะไรมาไม่รู้ จำไม่ได้แล้วนะ อ่ะ ไปดูไปดู อันนี้หลอกๆ เฮ้ย ทำดีอ่ะ อันนี้หลอกๆ คือแบบว่าเฮ้ยอันนี้อะไรเป็นของเล่นปะหรือว่าเครื่องแต่งหน้าหรืออะไร หรือเป็นของเล่นของเกาหลีอะเฮ้ยจะบอกว่าน้องเขาทำดีมากทุกคนคือไอเดียแบบกระฉูดเลยอะเฮ้ยอะไรแบบเนี้ยเฮ้ยดีอะดูดิเป็นบ้านแบบเกาหลีเกาหลีอะทุกคน อ๋อ ดีเวอร์อะอืม คือแนวแบบเนี้ยคือแบบเอ้ย ดีอะ ชอบอะ คือทำให้มีแบบว่าเฮ้ยอยากทำอะพี่ปอเห็นหลายคลิปแล้ว เฮ้ยจริงๆอยากทำจริงๆ โอ้น่ารักอะทุกคนดูดิ โอ้โห อันนี้อะไรเป็นตลาดใช่ไหมโอ้ยดูดิอันนี้กินแบบเกาหลีจ้ากินแบบคนเกาหลีเหมือนเวอร์อันนี้ก็เป็นข้าวแบบนงเนื้ออะไรก็ว่าไปโอ้โห ทำดีอะอันนี้อะไรอะ มีภาษาเกาหลีด้วยเหรอ โอ้โหมันน้องแบบว่าทุ่มเทมากอะทุกคนนี่ก็เป็นแบบห้องผ้าป่ะพวกเสื้อผ้าตัดเย็บดูดิ ฉันจะบินทำไมก็ไม่รู้นะ <laughs> พี่ปอจะบินทำไมเนี่ยเออนั่นน่ะดิ คือดูม้วนผ้าดิทุกคน โอ้โหคิดได้ไงอะชุดเกาหลีอะชุดฮันบกอะทุกคน คิดได้ไงอะม้วนผ้าทุกคน ไม่รู้จะชมอะไรดูดิโหดูแหวนโยกโอ้โห ที่ใส่พงใส่ผม คือแบบ อืม เหนื่อยอะ ชมจนเหนื่อยแล้วอะ เฮ้ยมันเลิศมากอะทุกคน ดีสุดๆไปเลยทุกคนลองมาเยี่ยมชมกันดูนะเลิศมากเลย ไปอันต่อไปดีกว่าน้องเขาทำเซเว่นอีเลฟเว่นอ่ะ นี่ค่ะพี่ปอเซเว่นของผมไปหน่อยนะครับผมชื่อฟีกัสครับอายุเก้าขวบไปหน่อยครับพี่ปอคนสวย โอเคปะ <laughs> สวยนานมากทุกคน อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าศูนย์อาหารอยู่ข้างเซเว่นคือดีอ่า นี่อะไรขายอะไรพวกประมาณว่าน้ำผลไม้หรือเปล่าหรือจะเป็นไวน์มีอาหารซูชิด้วยนะเอ้ยก็ทำดีนะแบบ ความคิดสร้างสรรค์อ่ะอันนี้อะไรอุ้ยทำเหมือนของจริงเลย ที่จอดรถเฉพาะลูกค้าที่มา เซเว่นอีเลฟเว่นเท่านั้นจอดได้ไม่เกินสิบห้านาทีประมาณนี้ป่ะเออเออน้องเขาทำโอเคเลยนะ อืม เดี๋ยวจะบอกอะไรให้คืออยากรู้ว่า เซเว่นเมืองนอกเขามีห้องน้ำและเซเว่นประเทศไทยอะที่มีห้องถ้ามีห้องน้ำถ้ามีห้องน้ำจะดีมากเลยรู้ป่ะ คือห้องน้ำเราหายากมากอะเราจะเข้าตรงไหนอะคือเราเข้าไม่ได้ถ้าออกจากนอกบ้านใช่ป่ะ เออถ้ามีห้องน้ำคือจะเลิศมากเลยอะเนาะอ่ะ หลังต่อไปหลังนี้ก็ชมคือชมทุกหลังวันนี้คือแบบดีมากอะ พี่ปอไปบ้านหนูหน่อยค่ะขอมาหลายคลิปแล้วนะพี่ปอคนสวยบ้านนี้อาจจะไม่สวยเท่าคนอื่นเพราะมันเป็นหลังแรกที่สร้างค่ะชื่อเล่น ชื่อลันตาค่ะอายุสิบเอ็ดปีพี่ปอคนสวยโอ้โหหลังแรก เป็นสลบดีกว่าคือแค่เห็นข้างนอกก็รู้แล้วว่าบ้านน่ะสวยมาก คือถ้าสร้างหลังแรกได้ขนาดนี้โอ้โหหลังต่อไปพี่ปอบอกเลยว่าสวยแน่นอนเพราะอะไรรู้ป่ะ ดูโครงสร้างของบ้านดิทุกคนจัดเต็มแบบสุดๆอ่ะให้ดูบ้าน หลังคาเปลี่ยนนิดนึงนะคือจะดีมากโอ้ยคือแบบ โอ้โหเข้าไปดูอ่ะให้ดูดิ เนี่ยสร้างหลังแรกคือเขาทำแบบ เหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เฮ้ยเหมือนบ้านของแบบของจริงๆอ่ะ อันเนี้ยคนที่เขาเริ่มเก่งแล้วนะเนี่ยที่แบบเนี้ยที่คิดได้ว่าเฮ้ยมันต้องเป็นอย่างนี้มันต้องทำแบบนี้ดูดิ ดูอันนี้ขนาดน้องแบบว่าทำครั้งแรกน้องก็อาจจะยังไม่เก่งใช่ไหม ขนาดยังไม่เก่งยังขนาดนี้เลยทุกคน โอ้โห ให้ความแบบ เขาเรียกว่าความอะไรอ่ะ คือมันดีมากอะทุกคน เออข้างล่างนี่คือแบบโอ้โหเลิศหรูข้างบนนี้อยากให้มีเป็นแบบอืมแต่ข้างบนก็ในแต่ละห้องอะดีแล้วแต่ห้องส่วนกลางอยากให้เพิ่มอีกนิดนึงเฮ้ยสวยอะทุกคนเนี่ยน้องทำหลังต่อไปเชื่อป่ะมันจะสวยมากๆๆๆเลยอะเอ้ยดูดิเห็นป่ะเออห้องนี้เลิศมากเลยอะดูดิ โห สุดยอดเลยอะแล้วมันแมทกันไปหมดเลยอะบ้านแบบมินิมอล ใช่สไตล์อะไรสักอย่างหนึ่งที่มันแบบว่า เออบ้านแบบเนี้ยเขากำลังฮิตนะแบบ น้ำตาลน้ำตาลขาวขาวของไม่ต้องเยอะแต่ว่าดูดีอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยดีอะ ดีมากดีสุดๆเลยอืมเห็นป่ะ น่ารัก เฮ้ย เหนื่อยเหนื่อยไม่ใช่เหนื่อยอะไรนะพูดเหนื่อย คือดีมากชมเลยชมแบบจากใจจริงเลยว่าอุ๊ยสร้างดีเวอร์อืมอ่ะหลังต่อไปอันนี้เหมือนพี่ปอเคยมาแล้วปะ น่าจะเคยมาแล้วปะพี่ปอหนูชื่อต้นหนาวค่ะอายุเจ็ดปีไปหน่อยได้ไหมคะหนูทำเองจริงปะเนี่ย ทำเองจริงปะเนี่ย <laughs> ละไว้ว่าเออเคยเคยมาแล้ว อ่ะแต่ไปดูบางคนยังไม่เคยมาอ่ะเข้าไปดูก่อนเป็นร้านขายแบบว่าของเล่นอะไรอย่างเงี้ยอืม นี่ก็จะเป็นพวกนุ่นนี่นั้น น่ารักแบ๊วๆไปเห็นปะแต่ชอบอะไรรู้ปะชอบตรงเคาน์เตอร์เวอร์ทุกคน มันเหมือนของจริงมากเคาน์เตอร์ไปฝากเงินหรือไปซื้อตั๋วหนังสมัยก่อนมันจะเป็นประมาณนี้นะซื้อตั๋วแบบตั๋วรถโดยสารอะไรเงี้ยเขาก็จะเป็นเคาน์เตอร์แบบนี้โหยเลิศมากอะทุกคน คือชอบมากอะ อันเนี้ย ที่ดีที่สุดคือพี่ปอชอบเคาน์เตอร์มากเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดินไปดูอีกรอบหนึ่งก่อน คือดีคือดีคือดีให้ดีเลยอะ ไม่ได้ให้ดีดิให้ A บวก โอเคจบแล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันคลิปหน้านะจ๊ะทุกคนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดละอ่ะไป